ฝันว่าหลวงตามาบอกว่าให้สวดมนต์เพราะว่าอีกไม่นานภัยพิบัติจะเกิดขึ้น
ใช่
จะเป็นจริงใช่หรือไม่คะ
มันจะเกิดจริงๆมันจะเกิดจริงๆแล้วล่ะตอนเนี้ย
ครับ
ก่อนๆมันเกิดหลอกๆเกิดนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมันเกิดจริงแล้วนะ
เกิดจริงครับ
มันไล่มาจากแถวยุโรปไปอเมริกาแล้วเลาะมาเดี๋ยวเข้ามาแถวเอเชียเข้าไทยแล้วล่ะ
โอ้
อาจจะไม่กี่วันนี้ก็ได้
ครับ
เตรียมตัวตายเถอะ นะโมพุทธายะไว้กันแล้วกันแต่หลวงปู่ให้ หลวงปู่ช่วยหนูด้วย
ภัยพิบัติภายนอกเนี่ยเราไม่รู้มันมาเมื่อไหร่แต่ภัยพิบัติในใจเนี่ยมันมาทุกวันนะครับ
โอ้มาทุกวันถ้ายังมีตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
ต้องหลบ
หลบ
หลบ หลบไปอยู่คนเดียวไง หลบไปอยู่ในห้องไง
หลบภัย
อยู่กับหลวงปู่ไงหลบไปอยู่กับหลวงปู่
หลวงปู่คือที่หลบภัยที่ดีที่สุดนะครับ
อยู่กับหลวงพ่อ โอ้โห โคตรโชคดีเลย อยู่กับหลวงพ่อเลย
เวลาแผ่นะครับหลวงตาเขาถามว่าเราสามารถแผ่ให้ อย่างเช่นเจ้ากรรมนายเวรของคนอื่นเช่นพ่อแม่พี่น้องเราได้ไหม
ได้หมดนะ ได้หมดถ้าภูมิเขาต้องการนะ
ครับ
อย่างเทวดาพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายเนี่ยแผ่ได้หมดอะทุก
ครับ แล้วอย่างเกิดว่าเราแผ่ให้กับอย่างญาติเราทุกวันอยากให้คนนี้เขาสวดมนต์คือเราแผ่ทุกวันทุกวันทุกวันเขามีสิทธิ์จะโดนดึงเข้ามาสวดมนต์ได้ไหมครับ
อยู่ที่สภาพสังคมที่เขา อยู่นะ แล้วก็อยู่พื้นฐานของเขาเคยบันทึกไว้หรือเปล่า คนไม่บันทึกไว้เนี่ยยากนะ
ครับ
ยิ่งคนยุคนี้เรียนวัตถุเจริญทั้งวัตถุนะ แข่งขันวัตถุเนี่ยโอ้โหยากนะโจ้
ครับ
คือเตรียมตัวตายว่ามันตายเมื่อไหร่เราก็ไปแผ่มันเมื่อนั้น แค่นั้นมีแค่นั้น
ครับ
ทำอะไรไม่ได้หรอก บอกเขาก็ไม่เชื่อหรอกนะเพราะเขาไม่เห็นนะ
ไม่เชื่อนะครับ
โลกวิญญาณไม่ได้เห็นด้วยตาเนี่ย มันสัมผัสที่ใจไง มันโลกนามธรรม ออกจากรูปธรรมมาแล้วก็ลำบากแล้วล่ะถ้าไม่ฝึกไว้
ครับ
ลำบากก็โลกมนุษย์นะ หนีไม่พ้นนะบอกก่อน <laughs> เพราะนั้นจะไปเอาอะไรมากเลยโลกนี้
ครับ
มีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องมันก็พอแล้ว
ก็พอแล้ว
เดี๋ยวก็ จากโลกนี้ไปแล้ว เวลาตายจะได้เกิดไม่เกิดง่าย
ครับ ญาติธรรมคนนี้ครับเขาลองฝึกอย่างที่หลวงตาบอกเขาเลย ลองพิสูจน์เขาสวดจักรพรรดิมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เวลาเขาผ่านแผงลอตเตอรี่นะครับเขาลองนึกในใจว่างวดนี้ออกอะไรแล้วมันก็เป็นความรู้สึกว่าเลขนี้มันขึ้นมา แต่เขาไม่ได้ซื้อนะครับ เขาลองอย่างนี้อยู่ประมาณหลายงวดอยู่แล้วมันก็ออกตรงกับที่เขานึก
เวลาเขาซื้อมันก็จะไม่ออกหรอก
แต่ที่นี่เขาสงสัยอย่างหนึ่งครับหลวงตาว่าไอ้เสียงที่มันขึ้นมาที่มันบอกว่าตัวเลขเนี้ยเนี้ยเนี้ยมันคือเสียงใครใครบอกเขา
โลกของวิญญาณนะทุก มันเป็นเทวดามันเป็นพรหม มันเป็นความรู้สึก
ครับ
ใช่ไหม คือเขารู้ว่าเราไม่ซื้อเขาถึงบอกกันนะ
โอ้โห
ถ้าคิดว่าจะซื้อนะ ที่ว่าผีหลอกแน่นอนนะ
อืม
โลกวิญญาณเขารู้จักเรานะพูดถึงยิ่ง
ครับ
บารมีพวกเยอะๆเนี่ย เขารู้แม้แต่เราวันนี้จะคิดอะไรโน่นนะ
อืม
จริงนะโซนะ
ครับ
ยกเป็นคนที่ฝึกกรรมฐานเนี่ยนะถึงจะไม่รู้ คนธรรมดาไปถามท่านท่านรู้มันพรุ่งนี้มันจะทำอะไรเป็นยังไงรู้หมดอะ
ครับ
ขนาดหัวท่านยังรู้เป็น10-20 งวดเลย ขนาด มันทำเองอะมันนั่นเองท่านยังรู้เลย
ครับ
จิตเนี่ย
อืม
สุดยอดในรู้นะถ้าฝึกนะ
รู้ไปหมด
ให้มันรู้มันรู้ทุกอย่างแล้ว
ครับ เพราะอย่างหลายคนที่มาฝึกนะครับหลวงตาเขาบอกว่าเวลาเดี๋ยวนี้จะไปไหนมาไหนจะไปทำอะไรนะครับ สิ่งที่จะไปทำ มันก็จะสะดวกมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรติดขัดเหมือนมีคนมาเคลียร์ให้เรา
มันจะไปติดขัดได้ไงเราส่งคลื่นของความเมตตาไปแล้ว
ครับ
คลื่นของแผ่ไป ตามสถานที่ที่เราไปนะ เขารับรู้นะโตไม่ใช่ไม่รับรู้
อืม ครับ
เพราะเรานึกนะมันไปไกลมันไปไม่มีอะไรบังได้นะจิตเนี่ย ไปไกลเลยคือท่านอยากให้ฝึกหลวงพ่อท่านอยากให้ฝึกจริงๆจังๆจะได้ไม่สงสัย
ครับ
วันหลัง ไม่รู้ใครจะตอบแทน
ไม่รู้ใครจะตอบแทน
อ้าวก็ต้องหลวงปู่
ครับ
ทุกคนต้องตรงไปหลวงปู่ หรือไม่ก็ตรงไปที่รูปหลวงตา หลวงตาไปแล้วไงแล้วใครจะถามใครจะตอบ
สงสัยอะไรถามที่รูปหลวงตา
ถ้ารูปหลวงปู่แล้ว
ครับ
ถามไม่ได้แล้วเพราะนั้นรีบฝึกให้คนถาม
ตอนนี้หลวงตาอยู่ถามหลวงตาก่อนได้
ใช่ หลวงตาไปแล้วถามไม่ได้นะ <laughs> เอ้าก็ถูกแล้ว
ครับ
<laughs> จะถามกับใครอ่ะก็ถามกับลูกหลวงปู่นะถามว่าท่านเลย
ทำไมถามกับลูกถึงมีคำตอบได้ครับ
โอ้ รูปท่านน่ะ ไม่เคลื่อนไหวทุก รูปท่านกับรูปท่านก็ไม่เคลื่อนไหวหรอก
ครับ
แต่ที่เราเห็นน่ะคือที่ท่านเคลื่อนไหวคือนามธรรม คือจิตเราอะสัมผัสเรื่องนามธรรม จากความรู้สึก มันเส้นผมบางภูเขาทุก ถามบ่อยๆท่านให้ถามบ่อยๆถูกมั่งผิดมั่งอะไร
ครับ
เรื่องราวของเรานี่แหละ สมมติว่าอยู่ในห้องเนี่ยหรืออยู่ในถ้ำหรืออยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มันก็ถามท่านที หลวงปู่ใครจะ โผล่มาคนแรกเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีความรู้สึกว่าพระชี
อ๋อ
คนแก่เด็กอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
นั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องไปไหนนอนกิกเกือกอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ถามท่านนะถาม
ครับ
อย่าไปถามอดีตถามอนาคตคือวินาทีข้างหน้าโน่นน่ะ
ถามอนาคต
ถามบ่อยๆอยู่กับท่านบ่อยๆเนี่ย
ครับ
โอ้
อืม
มันไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
ใช่ไหมยกเว้นจะเปลี่ยนคลื่น
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นไลน์มั่งเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์มั่งแล้วจะมาสวดอีกมันก็ไม่ได้อีกอะ
ครับ อืม
ปิดเลยทิ้งเลยทุบมันทิ้งเลย
ครับ ถามได้ทุกเรื่อง
ถามหลวงปู่คุยกับหลวงพ่อไม่ได้
ครับ
จะไม่จับโทรศัพท์ตลอดชีวิตว่างั้น
โอ้
อ้าว เอาจริงไง
ครับ
เอาจริงก็ได้จริงนะ อาทิตย์สองอาทิตย์หรือปีสองปีเนี่ยโอ้โห
ครับ
พอคุยกับท่านได้ซื้อมาเลย10 เครื่อง
อืม
เล่นเลย10 เครื่องเล่นเป็นตาลายก็ได้ อ้าวถูกแล้วไง
ครับ อย่างตอนนี้คิดถึงบ้านถามหลวงปู่ว่าหนูกลับบ้านดีไหม
บอกอย่ากลับไปเลย ท่านก็จะบอกไม่มีประโยชน์อะไร จะกลับไปเลย ไม่มีประโยชน์อะไรที่บ้านเองอะ
ครับ
เองไปเองก็ต้องทำมาหากินบอก เองไม่ทำเองก็ไม่ได้กิน
ครับ
เองจะกินอะไรถ้าเองอยู่วัดเนี่ยเองยังมีกินอยู่
ครับ
ใช่ไหมเขาเลี้ยงเองตลอดชีวิตนะท่านก็จะบอกอย่างนี้แหละ
อืม
เอาก็ถูกแล้ว
ครับ ทำไมหลวงตาถึงไม่ให้พวกเราห่างจากพระครับ
โอ้ห่างจากพระเนี่ยได้เรื่องแล้วทุก
ได้เรื่องนะครับ
เรื่องได้เรื่องเลยว่าเราทำกรรมอะไรที่ไหนยังไม่รู้เลย
มีเรื่องครับ
เราห่างจากพระเมื่อไหร่ลงไปแถวนั้นเกิดไปเคยฆ่าคนแถวนั้นน่ะเกิดมันยังอยู่เนี่ย
ครับ
โดนกระทืบแน่นอน <laughs> ท่านที่บอกต้องบอกหลวงตาว่าอย่างเงี้ย ถ้าบอกเองทำกรรมอะไรเองก็ทำมาในโลกเนี่ยนะ ปานาจินาคาเมส มุสาสุราเองก็ทำมาในโลกมันก็อยู่
ครับ
ตรงนั้นแหละแต่จิตเองก็บันทึกอ่ะ ถ้าเองไปตอนตรงที่เองเคย ไป เตะต่อยกันอะไรพวกนี้แทงกันตายเนี่ย
ครับ
ถ้ามันเกิดมันอยู่ตรงนั้นอยู่ยังไม่ไปไหนอ่ะ คิดดูเองจะเป็นยังไงอ่ะ
คืนนั้นเข้ามาที่เราเลยนะครับ
มันไม่เล่นเองมันเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> ยกเว้นเองมีของดี เองมีพระขันมีอะไรเองพกปืนไปด้วยอ่ะ
อืมจัด
มันก็ไม่กล้า
ครับ
มันประมาณนั้นแหละถ้าเองไม่มีอะไรเนี่ยโดนกระทืบแน่นอน
ครับ อย่างน้อยไม่ได้สวดก็ขอให้ในตัวต้องมีพระไว้
ใช่
ครับ
ก็ห้อยไว้เลยอย่างน้อย เทวดาแถวนั้น ภูมิแถวนั้นที่เขาได้บุญจากพระนี่แหละ พอพระที่เราสร้างเนี่ยเวลาใครสวดก็มาที่พระมันก็แผ่
ครับ
และยังป้องกันเราได้อยู่ เพราะเราอยู่กับพระไง
อยู่กับพระ
เขาจึงดูแลเฮ้ยไม่ได้นะลูกพี่กูเนี่ย
อ๋อ
เขาก็กันให้เราไง
ครับ
ประมาณนั้นแหละ เลยจากนั้นไปแล้วก็ปลอดภัยแล้วล่ะ เพราะวิญญาณพวกนี้บางทีมันไปไกลไม่ได้
ครับ
ถ้าจะมันเกาะมันก็เกาะกับญาติ หรือพวกที่รู้จักเกาะเนี่ย นะมันไปไม่ได้นะเหมือนคนตายต่างประเทศนะ ถ้าจะมาก็มากับคนที่เป็นญาตินะ
ครับ
เกาะมา
เวลาสวดมนต์นะครับหลวงตาเขาบอกว่าอยู่ๆเขาก็นึกว่าแขนขาร่างกายชิ้นส่วน อวัยวะเนี่ยเป็นหลวงปู่ทั้งหมดเลยอันนี้สามารถนึกแบบนี้ได้หรือเปล่าครับ
สาธุก็นึกได้อย่าลืมก็แล้วกัน
อืม
นึกถึงท่านบารมีท่านก็อยู่กับเราแหละ ใช่ไหม
ครับ
บารมีที่ท่านทิ้งไว้ก็อยู่กับเราแหละ มันก็เป็นสายใยกันนะ
อืม อาการหาวนะครับหลวงตาทำไมมันชอบเกิดขึ้นตอนสวดมนต์ทุกครั้งเลยครับ
พลังงานตัว พลังงานที่เรารับมาเรายังไม่รู้มาคลื่นอะไร
ครับ
พอสวดก็เริ่มหาวแล้ว พอหยุดสวดเอ้าไม่หาว
ครับ
<laughs> มันต้องมีเหตุนะตัว เข้าใจไหม ต้องหาเหตุให้เจอ
อืม แล้วเราจะหาเหตุนั้นได้ด้วยวิธีใดครับ
สวดมนต์ไปเรื่อยๆฮะ เวลาหาวมันจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยใครมาวะเนี่ยอย่าทำให้หาวสิผม
อืม เพราะบางทีก็อายคนอื่นเนี่ยเขาต้อง เขาคงคิดว่าเราง่วง
บางคนหาวเสียงดังด้วยนะ
<laughs> เพราะมันควบคุมอาการไม่ได้หลวงตาคือมัน
ไม่ได้
ต้องหาวครับ
ควบคุมไม่ได้
แล้วไม่ใช่หาวทีเดียวถ้าเป็นเนี่ยหาวไม่หยุดนะครับ ระหว่างที่นั่งสวดมนต์นะครับหลวงตาอยู่ๆเขาก็บอกว่าเขาเห็นภาพตัวเองนะครับกำลังสักอยู่ที่หลัง แล้วก็ขณะสักนะครับก็สวดบทจักรพรรดิไปด้วยเห็นหลวงปู่เห็นพระจักรพรรดิมาซ้อนที่ตัวเองแล้วก็ ร้องไห้โฮออกมาเลยครับ
อ๋อดีสาธุ ปิติมาก
ครับ
ปิติมากก็ร้องดังมากปิติน้อยก็ร้องน้อยๆหน่อยอะไรประมาณนี้
กลัวว่าสึนามิจะมาเกิดแถวบ้านเรานะครับหลวงตา
เกิด 1,000,000%ไม่ใช่ร้อยจะไม่รู้เมื่อไหร่
ครับ
อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้จะเมื่อรืนนี้ก็ได้ ตู้ลองคิดดูแถวเนี้ย ตรงไหนแผ่นดินไหวมากที่สุดตอนเนี้ย
รอบๆบ้านเราเนาะ
รอบบ้านเราเนี่ยแหละ
ครับ
<laughs> มันมาถึงเราแล้วตู้ <laughs> มันจะมามันจะไม่ถึง โอ้ขนาด ตั้งไกลมันยังสะเทือนถึงนี่เลย
ครับ
มันเป็นสายใหญ่เส้นใหญ่กัน
ทำยังไงให้เราปลอดภัยจากภัยพิบัติในอนาคตนะครับ
โอ้โหจะไปกลัวเลย โอ้ย ยังไงก็ตายอยู่ดีอะ ถ้ามันจะตายก็ปล่อยมันนะ
มันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ
ใช่จะไปห้ามมันไม่ได้หรอก
แต่ก่อนมันจะเกิดเนี่ยเราทำอะไรอยู่นะครับ
ใช่เราก็สวดมนต์อยู่กับพระไงที่ห่างจากพระไป ทิ้งเลยใครมีอะไรก็ทิ้ง
ครับ
นอน
เพราะไม่ใช่ไปมัวแต่กังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นครับ
ใช่ ไปกังวลมันทำไมอ่ะ
ครับ
มันจะเกิดไม่เกิดก็เรื่องของมัน
ให้เอาเวลาที่กังวลมานั่งสวดมนต์บันทึกบุญ
ใช่แผ่เมตตาไป
ครับ
เดี๋ยวหลวงตาก็เปิดกุศลาทุกวันนะ เปิดให้คนตายไง เปิดลงหน้า อนาคตมันจะตายเยอะ
ตายทุกวัน
อ๋อก็เปิด ให้คน
ครับ
หลวงตาเปิดมานานแล้วนะพูดถึงนะ เนี่ยไม่เห็นเดี๋ยวเปิดมานานแล้วนะ เปิดอภิธรรมนะ
ครับ ถ้าเกิดว่าเราปาณาติบาตโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนานะครับบาปตัวนั้นมันติดตัวเราไปหรือเปล่า
ไปถามสัตว์นะกูฆ่ามึงแล้วมึงจะไปเกิด เป็นเทวดามันจะยอมไหม ไม่ยอมหรอก
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจมันอยู่ที่สัตว์นี่มันอาฆาตเราหรือเปล่า ถ้าเป็นปลาจะเป็นอะไรพวกนี้ไอ้ ที่มันไม่ความรู้สึกมันสั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ ไอ้สัตว์ที่มีความรู้สึกยาวเนี่ยระวังดีๆคือสัตว์ที่เคยเปิดเป็นมนุษย์เนี่ย เอาเรื่องนะ
อย่างที่บอกสัตว์ใหญ่เช่นช้างเช่นวัวเช่นอะไร
ประมาณนี้แหละ
ครับ
ถ้าสัตว์เล็กเยอะๆก็เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยมันรวมตัว
อย่างมดเป็นลังๆเราไปฆ่ามันทั้งลังเนี่ยครับ
เอาประมาณ
กรรมของการผิดศีลข้อ3เป็นประจำนะครับมันจะทำให้เราเกิดไปเป็นลักษณะแบบใดครับ
ก็เป็นเปลี่ยนเพศนะ เป็นคนครึ่งเพศก็มีเป็นคนสองเพศ
เปลี่ยน ครับ สามเพศ
เป็นคน18เพศ ยุคนี้เขามี18เพศ
โอ้
เอาพวกนี้ไง
ครับ
มันเป็นกามภพกามภูมิทุก
อืม
กามเนี่ยถ้าเราออกได้มันก็ไม่เกิดแหละ กามมันก็มีสองอย่าง กิเลสกามวัตถุกาม
ครับ
วัตถุกามก็คือกามนะ กิเลสกามก็คือกามเหมือนกัน เรามีกามเป็นแดนเกิดทุกอย่าไปสนใจเลย
ครับ
กามคุณ
กามเป็นคุณ
ใช่มีกามเราถึงได้เกิด
ครับ
ถ้าไม่มีเราก็ไม่เกิดแต่ถ้าเรามากไปเนี่ย มันก็เป็นโทษ ใช่ไหม
ครับ
โทษกับตัวเองนะทุกมันติด ไม่มีใครไม่ติดหรอก
วัตถุกามเนี่ยครับหลวงตา แนะนำเป็นตัวอย่างหน่อยสิครับ
วัตถุกามกันนี่ไง เสื้อผ้าอาภรณ์รถพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรทุกอย่างวัตถุเป็นวัตถุทั้งหมดนะ
ครับ
ตู้ลองมีเงินเนี่ยสัก เป็นพันล้านเนี่ยตู้ คงไม่มานั่งเนี่ยนะป่านนี้
รถมีทุกยี่ห้อครับ
โอ้โหรถผมซื้อยี่ห้อแน่นอนเลยตอนนี้อยู่ประเทศไหนยังไม่รู้เลย ใช่ไหม
ครับ
นั่นคือวัตถุกาม
แล้วซื้อมาก็ต้องดูแลมันอีกนะครับ
ถูก
โอ้โห
พวกเราเนี่ย มีรถตั้ง10-20 คันก็จอดไว้นั่นนะ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็เป็นวัตถุกามไง คนเดียวมีตั้ง เป็น10 คันนะ ก็เห็นอยู่นั่นเห็นไหม ติดไหมล่ะ
ครับ
เออ
มันก็คือเรื่องของการติดในวัตถุ
ใช่ ในรูปรสกลิ่นเสียงนะ
ครับ จะ การจะให้หมดเวรหมดกรรมไม่อาฆาตพยาบาทต่อกันอีกในชาติต่อไปนะครับหลวงตา
เราอะออกมา อธิษฐานนะ ไม่จองเวรกับใครไง
ไม่จองเวรกับใคร
ใช่ปิดที่เราก่อนนะ
ครับ
มันตามไม่ทันหรอกทุก มันอยู่อย่างเดิม
ครับ
ยังไปพรหมนะยังสบายเลยฮะ เพราะพรหมไม่มีเพศ เป็นชั้นที่ไม่มีเพศเป็นชั้นที่เหนือเหตุเหนือผล
ครับ
ไม่มีเพศไงทุก
คือหลวงตาหมายความว่าเราปรับที่เราให้เราอยู่เหนือขึ้นไป
ใช่ ถูก
สิ่งนั้นมันจะตามเราไม่ทันแล้ว
ไม่ทันฮะ เราเหนือนะมันเบาแล้วฮะ
อืม
เดี๋ยวเรา
คือ
จะมีกามแล้วก็ลงมาเทวดาไง
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปพรหมเราไง เอาก็ถูกแล้ว